พูดให้เกียรติมาก นิกกี้พิ้มเผยเหตุผลอยากช่วยอาทิตย์ริว ดารายังขอชม นิกกี้พิ้มเผยเหตุผลอยากช่วยอาทิตย์ริว อยากให้ถ่ายรายการด้วยกันให้ค่าตัวทุกครั้ง อยากให้เขารู้สึกว่าเขามีประโยชน์ไม่ใช่มาแบมือขอใคร เขาจะได้ภาคภูมิใจกลับมาอีกครั้งหนึ่งแบบมีศักดิ์ศรี และให้เขากลับมายืนได้อีกครั้งสืบเนื่องจากประเด็นที่นิกกี้พิ้มโพสต์ เฟซบุ๊ก ประกาศอยากช่วยเหลืออดีตซุปตายุค เก้าสิบ อย่างอาทิตย์ริว โดยบอกว่าใครมี contact วงเล็บอาทิตย์ริวรบกวนแจ้งผมด้วย ผมจะให้งานเขาและอยากช่วยเหลือเขา ฝากข้อความทาง inbox ได้เลยครับ ล่าสุดวันนี้ เก้า กุมภาพันธ์ หกหก เพจ Facebook หนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บเผยว่านิกกี้พิ้มพูดถึงเหตุผลที่เขาอยากช่วยเหลือริวอาทิตย์ได้อย่างให้เกียรติมาก เราอยู่วงการบันเทิงในยุค อาร์ เอส แต่ก็ไม่ได้สนิทกันมาก ที่ตัดสินใจอยากจะยื่นมือเข้าช่วย เพราะว่าพอเห็นข่าวทางโซเชียลก็มีจิตใต้สำนึกขึ้นมาบอกว่า เราควรช่วยอยากช่วยเหลือส่งต่อความสุขให้กับเขา ก็เลยโพสต์ลงไปบน Facebook เพราะอยากจะช่วยหางานให้เขาอยากให้เขาทำงานแล้วได้เงิน ไม่ใช่อยากจะไปให้เงินเขา สองถึงสาม หมื่นแล้วก็จบกันไป ผมอยากให้เขามาถ่ายรายการกับผม แล้วผมก็ให้ค่าตัวเขาทุกครั้ง ผมอยากจะให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเองยังมีประโยชน์ไม่ใช่มาแบมือขอเงินใคร ผมมองว่าเขาก็เป็นมืออาชีพ เขาก็ต้องทำงานแล้วได้เงิน เขาจะได้มีความภาคภูมิใจกลับมาอีกครั้งหนึ่งแบบมีศักดิ์ศรี เพื่อให้เขากลับมายืนได้อีกครั้งในสังคม นั่นคือสิ่งที่ผมตั้งใจจะทำ แฮชแท็กขอบคุณมากนะคะ ขอขอบคุณที่มาแหล่งข่าวจาก Entertain ที่นี่ครับ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ